ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นในตัวเมือง เราก็จะเดินริมน้ำอันนี้แม่น้ำเนี้ยคือ Windermere Lake นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองกันดูว่ามีอะไรให้เที่ยวบ้าง อันนี้ค่ะพี่เมียกับ daddy อุ้มกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีเรือ อันนี้ก็จริงๆเรานั่งได้นะ มันก็จะมี journey อยู่ว่า เราจะนั่งจากไหนไปไหน มีเส้นทางหลาย route แล้วก็ราคาก็จะแตกต่างกัน อาตายายถ่ายรูปสักรูปนึงค่ะ แชะ จะเป็นซื้อ ticket ลงเรือจะเป็นอันนี้ นะแล้วเราก็คือเนี่ย ตรงนั้นก็คือจะเป็นคิวสำหรับลงเรือ มี The Beatrix Potter ด้วย ข้างหลังจริง ๆ มี museum นะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปกัน นี่ เราแค่มาเดินเล่นเฉยๆ เข้าไปข้างในก็จะเป็น museum ค่ะนั่นอันนั้น มีร้านอาหารไทยด้วยค่ะ King of Siam แล้วอันนั้นก็มี Thai Cuisine มีสองร้านนะ เออ มีสองร้านเดี๋ยวเราไปดูกัน ดูเมนู ดูเริ่มจากร้านนี้ก่อน นี่ค่ะ โอ้ noodles rice มีผัดไทยด้วย chicken soup and salad
ทอดมันข้าวโพด
ข้าวผัดข้าวโพดอืม แกงเขียวหวาน แกงพะแนง
ชีหมู
ของน่ารักมากเลย อยากซื้ออะไรล่ะลูก This is ปะ
ซื้อไอ้นั่นไอ้นั่นตกปลาอันนึงก็ได้
ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ เรากำลังหาคาเฟ่ที่จะมานั่งกินแซนด์วิชอะไรอย่างนี้อยู่ อันนี้คือ tea room นะคะปะพี่เมียไปดูกัน อันนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในคาเฟ่น่าน่ารักนะคะ นี่ มีเค้ก มีอะไร ร้านน่ารักมากๆ น่ารักมาก เขียนว่าไฮดี้ ด้วย
So, Daddy, I think you, you should be the
ค่ะ อันนี้น่าจะต้องมีการช่วยกัน